สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู skill พิเศษต่างๆใน map One Piece New World นะในเกมของลืมชื่อ โอ้โห เล่นมาตั้งนานลืมชื่อเกม Mini World Mini World ใน map One Piece New World นะ มันก็จะเป็น6รูปแบบนะ เรียกว่าอะไร6รูปแบบว่า อ๋อ วิชา6รูปแบบนึกออกแล้วมันก็จะมีเดินชมจันทร์โซ กายาเหล็ก กายกระดาษ ท้าวายุ แล้วก็ดัชนีพิฆาตนะ อุ๊ย มาดูที่ skill แรกกันเลยนะ เป็นเดินชมจันทร์นั่นเอง พอเรากดเราก็จะบิน เฮ้ยเขาไม่ได้เรียกว่าบินเขาเรียกว่ากระโดดกลางอากาศนะ พอคุณตกพื้นคุณก็ตาย คุณต้องมีเทคนิคเล็กน้อยเล็กน้อยนะ ดู พอจะถึงพื้นก็กดให้มัน slow slow แล้วก็ลงพื้นอย่างนุ่มนวลไม่กูสต่อไปเป็นโซนะ โซนี่ก็มันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะ เหมือนพุ่งเล็กน้อย เห็นว่า ผมแนะนำให้คุณกระโดดแล้วก็โซแล้วมันจะทำให้พุ่งได้โคตรไกลมาก เห็นว่าถ้าเกิดคุณโซปกตินี่ได้แค่นี้ แต่ถ้าคุณกระโดด พุ่งอย่างไกล ถ้าจะให้ดีวิ่งกระโดดโซ กระโดดแล้วรีบกดโซแล้วมันจะทำให้ พุ่งไปไกลมากๆ แต่ถ้าคุณกระโดดรอสักพักหนึ่งแล้วกดโซมันก็จะได้ระยะสั้นๆ แต่ถ้าคุณกระโดดแล้วกดโซเลย คุณก็จะได้ระยะที่มันไกลขึ้น ยังเห็นได้ชัดดู ปึ๊บ ปึ๊บ ตกน้ำเลยอะเดี๋ยวลองแบบโซปกติไม่ต้องกระโดดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นว่า ผมเลยแนะนำให้กระโดดโซมันจะไกลมาก เอาพลาด ไปดูที่ skill ต่อไปเป็นกายาเหล็กนะ กายาเหล็กนี่ก็จะทำให้เพิ่มเกราะ 75% แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็เคลื่อนที่ช้าลง 75% ด้วย เอ้ย ใช่บอกว่า เมื่อกี้เกราะเท่าไหร่นะ ลืมดูแต่เคลื่อนที่ รอ cooldown แป๊บหนึ่ง ไอ้นี่มันก็มองหน้าจังเลย เอาไหมล่ะ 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 เงาไหมล่ะ เข้าไปกดฟลุป อะไรเอ่ย อ๋อ ป้องกัน 75% อาวุธระยะใกล้นะ ไปดูที่อันต่อไปเป็นไกลกระดาษ ถ้าเกิดใช้กับไอ้พวกนี้มันจะเลิกไอ้เนี่ย มันจะเลิกล็อกเป้าเลย มันจะไม่โจมตีเราเลยนะ ดู ตอนแรกมันโจมตีใช่ไหม พอเรากดปุ๊บ มันก็ไม่โจมตี มันจะทำให้เป็นอมตะ ในช่วงขณะหนึ่งอะแล้วก็ ถ้าเกิด damage มันเบานะ ถ้าเกิด damage รุนแรงไปอะ skill นี้จะ cancel ทันทีนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอะไรนะ เป็น เคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะ 75% เป็นวิ่งจะช้าลง 75 เหมือนอันแรกเลย อันแรกลืมบอกไปว่ามันเป็นวิ่งนะ มันไม่ใช่เคลื่อนที่ ผมน่าจะอ่านผิดนะดู มันทำให้วิ่งช้าลงนะแต่ถ้าเดินก็น่าจะเดินปกติแล้วมั้ง ไม่รู้ว่ะแต่รู้สึกมันช้าๆนะต่อไปเป็นเท้าวายุเลยนะ เท้าวายุ มันก็จะเตะคลื่น ไอเนี่ยคลื่นอะไรวะคลื่นสีฟ้าๆคลื่นวายุอ่ะเป็นเหมือนลมอ่ะ ไปข้างหน้านะ damage รุนแรงเลยทีเดียวดูใหม่ดูใหม่ รอ cooldown แป๊บหนึ่งทุกคนไม่นานไม่นาน cooldown ถือว่าพอเอาเรื่องเลยเท้าวายุ นี่ไง cooldown 14 วิ ต่อไปเป็นดัชนีพิฆาตหรือดัชนีเหล็กนั่นเอง มา ดูนะอุ้ยตายเลย ดัชนีเหล็กปกติต้องตีพวกนี้2ทีนะ ดัชนีเหล็ก เห็นป่ะ ดัชนีเหล็ก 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 เหมือนมันจะเอานิ้วจิ้มไปข้างหน้านะมาดูที่ skill ต่อไปเป็นของไคโดนะ พอเรากดใช้เราก็จะได้ skill เพิ่มมา5 skill เป็นมังกร1แล้วก็ปล่อยลำแสง2มังกรคำราม3กระบองไคโด4แล้วก็เหล้า5นะมาดูที่เป็นมังกรก่อนเลยมันก็จะทำการพุ่งไปข้างหน้านะ เห็นป่ะ มังกรก็เฟี้ยวฟ้าวเราตากผ้ายามาฮ่าปลากระป๋องเลยทีเดียว พอจะตกพื้นก็กดใช้อีกรอบเดี๋ยวตาย นี่นะนี่ก็เป็นรูปร่างมังกร อุ้ยเฮ้ยทำไมมันตกพื้นไม่ตายวะ อ๋อนี่ไงมันมี skill ไอ้นี่อยู่ เป็นอมตะถ้าเกิดคุณตกพื้นคุณก็จะยังไม่ตายนะถ้าเกิดคุณบินไม่สูงนะดูที่ skill ซ้ายได้แล้วนะ มันจะมี5วิจำกัด ถ้าเกิดมันหมดก็ซวยไปก็ตาย ให้กดใช้อีกรอบนะพอมันจะหมดอ่ะเดี๋ยวผมลองบินขึ้นสูงให้ดู สูงกว่านี้ สูงกว่านี้ พอแล้วมั้ง แต่พอจะถึงพื้นกดปึ๊บ แค่นี้แหละมันก็จะลงอย่างปลอดภัยต่อไปเป็น skill ปล่อยลำแสง อันนี้น่าจะใช้กับคนแล้วก็ bot นะ ลองดูกับพวก bot นี้ก่อนเลย เอา อ๋อมันจะเป็นการพ่นไฟปะ ทำไมมันไม่พ่นวะ หรืออาจจะใช้กับคนก็ได้นะ ต่อไปเป็น มังกรคำราม ดูนะเป็นยังไง ปล่อยไปมังกรก็จะคำรามบรู ไม่ใช่แหละนั่นมันหมาละ ลองไอ้นี่ใหม่ดิทำไมมันไม่พ่นไฟ พ่นพ่นดิพ่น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 ทำไงพ่นวะ น่าจะใช้กับคนแต่ผมลองเอาคนมานะแต่ขอเป็นท้ายคลิปแล้วกัน ต่อไปเป็นมังกรของไคโดเอ้ยกระบองไม่ใช่มังกรกระบองของไคโดนะ damage เท่าไหร่เอ่ยทีเดียวตายเลยนะถือว่าพอ เอาเรื่องเลยพอตัวเลย มาดูที่ skill กันเลยดีกว่า พอกดใช้มันก็จะควงกระบองนะ ต่อไปเป็น skill เล่า มันทำการกินมันจะมี damage ปีศาจสูงขึ้น 75 อันที่สองเป็น ปกป้องระยะใกล้ระยะไกลนะ damage ที่จะได้รับจากระยะไกล ลดลง 50% โอ้โห เวลาหมดก่อนอันสุดท้ายนี่อันที่สามน่าจะเป็น เกราะป้องกันอาวุธระยะ ใกล้นะอันสองเป็นระยะไกลอันที่สามเป็นระยะใกล้นะ ก็ประมาณ 50% เลย ใช่ไหม ใช่เลย ดูที่ skill ปีศาจมันอาจจะใช้ combo กับอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ไปรอเอาคนเข้ามาก่อน เอา ผมออกเกมเข้าใหม่ทำไม map เป็นงี้วะ What the fuck map เป็นไรเนี่ยมีไก่ด้วยนะขุดดินได้ปะเนี่ยปกติขุดไม่ได้นะ ไม่ใช่แหละขุดดินได้ด้วย มีไก่ด้วย อะไรวะเนี่ย ไม่นะมีไก่ด้วย One Piece New World มีไก่ ออกดีอย่างนี้รออะไรเกม bug มาทุกคนมาดูที่ skill ปล่อยลำแสงกับคนดีกว่ามันมี damage ไหม มีนะเห็นว่ามันจะปล่อยลำแสงเห็นป่ะ ใช้กับคนจริงด้วยเห็นป่ะมันพ่นได้เรื่อยๆเลยแล้วก็ตาย หมายถึงไอ้นั่นตายแล้วนะไอ้คนเห็นไหมเกินหมายละ ต่อไปเป็น skill มังกรคำราม หันมานี่สิ มองหน้าด้วยมองหน้าด้วย จ๊ะเอ๋ ทำไมมึงทำไม skill นี้ damage มันประมาณ45นะเมื่อกี้ มาดูปล่อยลำแสงเห็นป่ะ ดูมันพ่นโอ้ยมีเลือดด้วยคือเลือดไหลเลย เลือดสาดกระเด็น ต่อไปเป็น skill พิเศษ ของลูฟี่นะเราต้องมีผลปีศาจยางก่อนนะ แล้วเราก็กินไปเราก็จะได้ skill อันนี้มาเป็นเกียร์4 Snake Man นะ พอเราใช้เนี่ย มันก็จะมี skill เพิ่มมา3 skill ด้วยกันอันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น skill ปืน Snake Man นะมันก็จะทำนี่ มันจะทำเป็นแบบ มือที่มันเลี้ยวโค้งได้เหมือนงูอะ ที่มันจะโค้งตามอากาศเอาเฮฮาตกน้ำมันจะทำมือโค้งต่อยนะ damage ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยแรงมาก เอา เวลาแปลงร่างหมดรอเลย มาทุกคนมาต่อกันเลย skill ที่2เป็น skill หมัดปืน Snake Man อันนี้เป็นปืนกลอันนี้เป็นหมัดปืนธรรมดาก็ต่อยแค่ครั้งเดียวนะมันก็จะหมุนโค้ง cooldown 10 กว่าวิเลยนะ ส่วนอันนี้มันไม่ cooldown คือมีเลือดด้วยอันนี้เป็นบิน บินได้ด้วยทุกคน เห็นป่ะ เย้ยังเอานะ ดูตกมี damage ไหม ปัด ไม่มี damage ด้วยนะยังโก้อะยังโหด นี่นะวิธีหา แล้วก็กินผลปีศาจไปแล้วก็จะได้อันนี้มาเราต้องมาอัปเกรดกับเจ้าลูฟี่นี้ก่อนเลยนะ เฮ้ยทำไมมันเดินช้าจัง เอาทำไมอ๋อคิดว่าตัวอะไรใหญ่กว่านี่นะเราก็ต้องหาไอ้เขียวนี้มาด้วย เขียวๆนี้หามาจากไหนใช่ไหม ถ้าเกิดจะทำตามเกมก็ต้องไป New World ก่อนนะ แต่ถ้าแบบ อยากได้มาเลยไม่ต้องไปทำตามเกมอะไรมากก็นี่อยู่ในกล่องนี้เลยมันก็จะอยู่ในกล่อง ชั้นที่2อันแรกเลยนะเห็นป่ะแล้วก็หยิบมาเลย ปะเอากดผิด ปะไปดูกันว่ามันแลกได้จริงหรือเปล่าหรือว่าผมโม้ ถ้าโม้ให้เตะปากเลยคอยดูนะ มันได้อยู่แล้วอ่ะ ก็พอดีไปแลกมาแล้วนะ ดูเห็นป่ะ ก็แลกไปเลยก็จะได้มาสำเร็จ แล้วก็จะมีเกียร์4 2อัน แปลงร่างโอ้โห cooldown 2อันด้วย สำหรับคลิปนี้ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ